ทักทาย เอฟ ซี เจ้าของเลยนะ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ
<laughs> ใจครับ
อย่างติดแดดทักทายเพิ่นน่ะติดโควิด
ปิดปากเนี่ย
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็เริ่มลงกันแล้วนะครับ นี่ ของผมคันที่สองนะครับ ซึ่งเป็นคันที่ห้านะครับ เพราะว่า อ่าเขาขอลงแป้งไอ้นั่นก่อน เลย เขาขอลงแป้งมาจากทางอื่นก่อนสามคันนะครับ ผม ที่จริงผมเมื่อคืนเป็นคันที่สองนะครับ ต่อพี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอีซูคันนี้นะครับ คันที่ คันที่สามคันที่สี่กำลังมานะครับนน ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ อ๋อ คันที่สี่เป็นของพี่ตู่นะครับ ยังไม่มาตอนนี้ก็เริ่ม หลั่งไหลกันเข้ามาตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับท่านผู้ชม เที่ยงแล้วแต่กับบรรยากาศแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากครับคุณเลย <laughs> จอดทันละ เอาผมก็จ้างคนเก็บเลยนะครับ เพราะไม่ยังเนี่ยกัน มัน มันสิตก ตกมาเพราะคุ้มค่าเดี๋ยวละร้อยหนึ่งจ้างคนรถ อ่าว่าดังแก้วใส่ตะกร้าให้ <laughs> จ้างลูกเดียว <laughs> จ้างครับ <laughs> จ้างลูกเดียวว่าแต่เดียวของบริษัท นะครับ เอาลงเด้อฝนนี่มาก่อนเด้อ นี่ครับ พี่หนึ่งก็ เหลืออีกสองสามชั้นนะครับเหลืออีกแล้วก็ขัดถอยหลังมาอีกนะครับ นี่ก็เป็นรถเอ่อ นครราชสีมานะครับรถตระกูลเพชรนะครับอีซู จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับ พลังดีเซลว่าซั่นเขาเจ้าว่า ของเขาเนี่ยพลังยังไงพลังแก๊ส เอ็น จี วี นะครับไป เดี๋ยวไปเล่นโอ้ขอจะขอไฟครับ ไปเล่นกับไฟต่อยทางนี้ดีกว่า นี่ครับท้าย ตรงดีอยู่นะครับท่านผู้ชม <laughs> มาฝั่งนี้ก็ระวังตะปูนะครับเก็บผ้าเก็บผ้าเร็ว เก็บผ้าไป
เราหอดคิวอยู่
ตาคือหวานเนอะ
หอดคิวกันแน่
แล้วพ่อผู้สาวติดหลายแล้วเนาะ
พี่สาวใส่หรอ
เมียกูได้ยินดีเดียว
ไปอยู่เลย ไปติด ผู้สาวน้ำเขาเลย
เออดีแล้วล่ะบ่มีน่ะรักเดียวใจเดียวมันถูกต้องแล้วเออ อันนี้ก็เป็นตาบิ๊กครับเบอร์สิบสี่นะครับ พอเป็นเบอร์สิบสี่คันเก่าผมเนี่ย วิกเตอร์นะครับของ
ตอนนี้ละ
รถสมผิดนะครับพระเจ้าซื้อมาใหม่สองคัน ครับนี่ใหม่ๆเลยครับท่านผู้ชมตัวใหม่เลยนะครับ
ไหนมาจากไหนพี่
ฮะ
ไอ้ลุงไงมาจากไหน
กาฬสินธุ์ เจ้าใส่มาใส่นี่
โพธิ์ทอง
แป้งบนท้องจะได้ลงไป
ตัวครับครับ
เริ่มลงแล้ววะ
แม่บอกไหลเลย
ใส่ใส่มากับยายจ้อยเจ้ะ ไปยายจ้อยรถพี่น้องกันอ่ะ
บอกกับรถไอ้ป้ายขอนแก่นมา ไอ้หัวโชว์
อ๋อ เอออันนี้ไปเห็ดนี่อย่างมันอ่ะ
โอ้ยซนอยู่สหไทย
ไอ้ส้นอย่าง
มือฝนตก
มันไหลต่ำเดี๋ยว
แม่น
แหมน่ะ ไปบ่ได้ไปบ่ได้ ไปเข้ามองหันละ นั่นน่ะมองไอ้นั่นยั่วน่ะ ต่ออีสูคันนั้นไหนวะอีสูไหลยังไหลเข้าไปทั้งนี้ไปบ่ได้
มาจากกาฬสินธุ์มาเลยบ่พี่
แม่นครับเก้าคันหนึ่ง
สบายเลยใส่ดูไง
สบายอยู่ฝนมาตกอ่ะ ได้เลย มึงตำรถเพื่อนนะ แป้งเจ้าของลงฟังหุ่นเนี่ยมาหางอย่างเอ้ยกระจกกระจกเอ้ยเอ้ยเอ้ย แป้งเจ้าของลงอยู่ฟังหุ่นหางอย่างเด่นเสียอยู่ ไอ้ถูกกันที่สี่นะครับ หางอย่างเด่นเสียอยู่ผมก็ได้ ไม่ยังเห็นกัน นี่จ้า ยางงอมร้านอยู่พี่น้อง เนี่ยตัวเป็นเนี่ย จอนั้นละ มันดีเลี้ยวว่าผิดนี่
ที่การมัดเชือก
อ๋อวิธีการมัดเชือก เดี๋ยวตกเสียแล้วมัดยังไง
มันเรื่องหดแป๊บแป๊บแป๊บ
อ่าเดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีกหาเทีย เนี่ยอย่างเงี้ยเบี้ยงหัวออกมาทางนี้ จอยมาอีกแล้ว
แล้วใส่แป้งมันท่องเอาบ่
เรียนรอบแปดสิบแปดรอบแล้ว
อ๋อลูกยี่ห้าโลมาน่ะ ยี่ห้าโลนี่
ลูก นั่นบ่
อ๋อลูกเนี่ย
ไม่ต่อยแล้วบ่หยับเขาอีกรถ
เบิ้งดากหน่อยๆนึง เบิ้งดากมันลูกนี่ ว่าแทนรถหกล้อขวางอยู่มันเลยบ่ได้มันตั้งลำบ่ได้
เออ
ก็เลยเอามาทางนี่เลย
เอออย่างนั้นมีหกร้อยอยู่นี่แม่นอยู่ดอก เอาหอกเขาออกมันล่ะ
นั่นโอ้มาจะออก
เออจอดอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวมันก็ห้างไปดอก พี่เจ้าเอาหนาไปพุ่นไปกลับรถมาไม่จ้างพี่ก็ได้อันยานยางแตกอ่ะ เพราะงั้นมันมีรถจอดอยู่นี่แต่ว่าแม่นเด็กเขาเจ้า เออมันเลี้ยวได้
มันลงอยู่ใส่รถคันไหนมัน
อ่าคันนี้ไปลงข้างพุ่น
ก็อยู่อย่าง
มันยังไม่ถึงคิวไง ต้องได้ได้กับจอดของมันละ อ่าใกล้แล้วครับ คนเก็บผ้าข่อยไปทางไหนเนาะ เบ้าแต่เงินนะ โอ้ไปไงบ้างไหนครับ อันน่ะ <laughs>
ไหลจะตาเหลียกละ
ใจใจครับท่านผู้ชม ทักทาย เอฟ ซี เจ้าของเลยนะ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ
<laughs> ใจครับ
ทางปิดแดงทักทายเพิ่นน่ะปิดโควิด
ปิดปากเนี่ย เอาไอ้จอยใส่แป้งยี่ห้ามาเถอะ
เดี๋ยวนี้นะลูกหน่อยๆก่อน
อันนี้คันหนึ่งกับรถสมมติลันเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้วปันแอร์กันนะ ใกล้เด็กกลับบ้านแล้ว ลงสารคามครับ ขากลับลงสารคามครับผมเดียวนะ เย่เย่ ไม่ใช่ว่าได้มาลงพี่พ่อป่ะนี่ไหม คือมันมีโฟกลิฟต์ตัวเดียวนะครับก็เลยช้านี่ ไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเบื้องเรื่องรถครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นแป้งจัมโบ้ก็จะ อ่า ลงแบบนี้แหละครับ ถ้าเป็นแป้งจัมโบ้ถ้าเป็นลูกน้อยก็นี่อาศัยข้าเจ้าเนี่ยคนงาน นะครับลง ลงแทน นะครับของเราก็ขึ้นมาปั๊มลมไว้นะครับคาดรถผมมีปัญหาครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วนะครับ คาดมีปัญหา คือมีปัญหายังไงนะครับ มันอยากจะสูงมันก็สูงขึ้นไหมนี่แหละคาดรถกาดแต่เป็นทั้งที่แหละ ตั้งมยอมอยู่อ่ะ คือคือมันอยากจะสูงมันก็สูงนะครับมันจะสูงขึ้นมาอัตโนมัติเลย นะครับ เนี่ยจังจังเช่นน่ะฟรีจังไว้เนี่ยเอออันนี้พอดีเนี่ยตั้มนะแล้วก็นิ่มพร้อมคือยังที่ตั้งไว้นะครับพอปล่อยออกมาปุ๊บเหยียบอีกจืด อ่า มันจะสูงขึ้นทันทีเลย กับเวลาเขาดันอ่าสมมติว่าใส่เกียร์หนึ่งเนาะ เกียร์หนึ่งแลนเกียร์หนึ่งเออเปลี่ยนดึงขึ้นมาเกียร์ว่าง อ่ามันอยู่ระหว่างระยางระหว่างอ่า เกียร์ว่างมันว่ามันจะขึ้นตอนนั้นแหละครับมันเขาเหยียบลงสิเหยียบลงอ่ารอบสอง สิเปลี่ยนเป็นเกียร์สาม มันสิสูงตอนนั้นแหละครับผมแบบงงคือกัน นะครับผมบอกเคยเป็นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมลองเอ่อ ขี่ขี่มันออกก็เป็นหนักๆเมื่อคืนนี่แหละครับ แต่ก่อนที่แรกๆผมมามันไม่เป็นนะครับมาเป็น อ่าสองสามเที่ยวหลังนะครับก็คือ อ่า เริ่มเป็นทีหนึ่งสองทีนะครับ เมื่อคืนนี่เป็นสามสี่เทียนะครับ แล้วก็มาตอนเช้านี่ก็เป็น ที่ขยับออกมานี่ก็เป็นอีกนะครับเป็นอีกหลายเทียคือกันนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนว่ามันนี่เป็นน้ำอย่างลูกยางวะ บ่แม่นลูกยางหรอกพี่น้อง คันว่าคาดมีลมก็เป็นไปบ่ได้ครับ แต่มันเป็นน้ำอย่างผมกับบ่รู้กันนะครับเดี๋ยวต้องปรึกษาช่างนะครับผม นะครับนี่ครับก็จะถึงคิวผมแล้วนะครับคันนี้แล้วก็เป็นของผมลงนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถเข้าไปก่อนนะครับ ผู้ใดเก็บผ่ายก่อนเนาะมาเอาเงินเด้อมาเนี่ย <laughs> นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง